วัสดีค่ะพบกับช่องสองคน Gamer ใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้พี่ใบข้าวจะมาเปลี่ยนจากการ cast เกมเนี่ยวันคลิปนี้นะคะก็จะมาเปลี่ยนทรงผมให้น้องมอคค่ากันค่ะถ้าดูช่องเด็กดีใบข้าวใบบัวก็จะรู้นะคะว่าน้องคือใคร น้องนั่งก่อนเลย อันนี้เราหวีผมให้น้องแล้วนะคะมันก็เลยดูเรียบนิดนึงนะคะแล้วก็จะแบ่งผมนะคะ วิธีการแบ่งผมก็ไม่มีหวีนะคะ ไม่มีหวีก็กะเอาเองอะแต่ น้องหัวล้านเราก็พยายามปิดละกันแบบ ถักเปียแบบนี้ละกันนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ กล้องเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นเนาะ
โอเคค่ะ ไอ้น้ำมาแล้ว
โอเค เราก็จะ
ฉีดแล้วค่ะ
มาถักเปียกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะรูปเลยค่ะ
แบ่ง ให้มันเป็นสามอัน
น้องอย่านอน น้องเบอร์เบอร์แล้วเนี่ย
นะคะ แล้วก็ถักเลย
ว่าพี่เขาแต่งแบแบกันเนี่ย
ทักษะการถักเปียก็ งั้นๆแหละทุกคน
เขาแต่งไม่กี่วิหรอกนะคะไม่กี่นาทีหรอก
เพิ่งจะหัด
แต่พี่แต่งเป็น2 นาที 40 วินะคะ โอเคค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคนเนาะ
เรา มัดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนฝั่งนี้
มันเป็นตุ๊กตาแบบ
ปกติเขามัดกัน ใช่ไหม เวลาถักเปียถักกันยังไงอะ
ผมน้อง
แบ่งจะเท่ากันไหมเนี่ย
เข้าปากพี่ด้วยค่ะ
นี่เท่ากันไหม
โอเคค่ะ แบบนี้ชัวร์ได้แล้วนะคะ
โห
ปึ๊บปึ๊บรูปอีกนิดนึง โอเคค่ะ แต่ถ้าน้องไปโรงเรียนอะน้องไปวิ่งอะไรแบบนี้นะคะ
โอเค
เพราะฉะนั้นมันก็จะไอ้นี่นะคะมันก็จะเสียทรงเพราะฉะนั้นนี่ค่ะ
เราจะถักเปียให้น้อง ไปโรงเรียนกัน
เดี๋ยวเราจะติดของน้องด้วยกิฟนะคะ เป็นแบบนี้เลย
อ่ะ
อึ๊บ เลือกมาสีไหนก็ได้ค่ะอึ๊บ แดง แล้วก็ติดไปเลยรูปค่ะ
แล้วก็ถักเปียข้าง นี้ก่อนนะคะ
น้องอยู่มัธยมนะ น้องจะติดโบสีไหนไปก็ได้ อึ๊บ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้เลย
ถักเปียกันเลย Let's go
มันไม่ค่อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราย้ายสีม่วงก่อน เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการติดโบให้น้อง เอื้อ อึ๊บ ทุกคนผมน้องร่วง
ได้ประมาณนี้ค่ะ
ไป
แล้วก็มัด
โอเคค่ะ โบของน้องนะคะ เดี๋ยวไปหยิบมาก่อน เอื้อ หยิบมาแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะติดเลยประมาณนี้
อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะมา ทำไมน้องนอน น้องนอนง่าย
ผมข้างหลังเราก็เป็นประมาณนี้เลย
นี่ค่ะ
แต่มันจะเป็นแบบ
ได้แล้วค่ะข้างหนึ่ง
ใช่ไหมทุกคน
เกือบไม่รอด
ปึ๊บหันมาหน่อยนะ
แล้วก็มาแกะข้างนี้ค่ะ
หัวช่วยปิ้ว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  เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆค่ะ
แกะเลย วิธีการแกะก็เหมือนเดิม
ไม่ยาก
ยา ผมน้องก็จะยุ่ง แล้วเราก็จะต้องหวีนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ผมน้องก็จะสวยแบบนี้เลย
โอ้ย กระชากแรงไปหน่อยขอโทษทีนะน้องมอคค่า
นี่ ต่อไปก็ติดโบให้น้องนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหยิบหนังยาง
อึ๊บ
หนังยางก็อันเดิมนี่แหละ
ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยอึ๊บ
โอเค ถัก ไปแบบนั้น
โอ้ย ติดโบมันยากขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ยากหรอกนะคะ แกล้งเล่น เรียบร้อยแล้วนะคะ พอติดโบเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ ปึ๊บ หนูไปโรงเรียนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งไป ทำไมอะคะ หนูลืมกระเป๋ากับรองเท้าไม่ใช่เหรอ โอ้จริงด้วยค่ะ นั่งลงก่อน
แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆคลิปนี้ก็จะเป็นการ เสริมสวยให้น้องมอคค่านะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
หลังจากที่เราไม่ได้แกะผมน้อง
รองเท้าของน้องนะคะทุกคน
มานานแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้องมอคค่าลาเต้เลยนะคะ
นี่ค่ะรองเท้าของน้องเดี๋ยวใส่เลยนะ อึ๊บอึ๊บ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
อึ๊บ
ผมน้องก็จะยุ่งๆหน่อย
น้องลืมใส่กางเกงในปะเนี่ย กางเกงใน อ๋อน้องลืมใส่จริงๆด้วยค่ะทุกคน น้องลืมใส่กางเกงในนะคะอึ๊บเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเราค่อยใส่ ตอนจัดกระเป๋าน้อง
เราก็จะมาติดโบให้น้องกันนะคะ
กระเป๋าบอกเลย
นี่เลย
อลังการก็คืออลังการแบบว่า
อ่ะ
เหมือนจะย้ายไปที่ญี่ปุ่นอะ
เราก็จะ แกะ
ไปโรงเรียนทีไรนี่เหมือนจะย้ายไปทุกที เหมือนจะย้ายไปที่ประเทศอื่นทุกทีเลย เหมือนขนของอะ
โอ้โห
เพราะว่ากระเป๋าของเขานั้น
สวยมากเลย
เป็นแบบอย่าพึ่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซินนามอนโรลนะคะ เหมือนตัวนี้มาแต่มันก็ไม่เหมือนหรอกค่ะ
เล็กตีนน้อง ขอโทษที่พูดคำหยาบ
โอเค
แต่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ซินนามอนโรใครชอบตัวไหนบ้างเอ่ย
เลิกคำหยาบละดูหน้าน้อง
โอ้ย ติดตรงไหนว่าลืม
เป็นอะไรนี่
อ่ะ โอ้ย เรียบร้อยแล้ว อะ หวีมาจากไหนนี่ แหวกโดยที่ไม่ใช้หวีนะคะแหวกโดยที่ไม่ใช้หวี
เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เบื่อ
คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
กางเกงในน้อง
น้องพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้ว นั่งรถไปกันเลยทำไม รถมันอังคารแค่นี้ล่ะ
นี่ไง น้องลืมใส่กางเกงใน
อ้าวเดี๋ยวสิมอคค่ายังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย เดี๋ยวจะใส่รองเท้าให้น้องมอคค่าก่อนนะคะ
ไม่มีกระเป๋าเหรอน้องมอคค่า เอื้อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะหลับอีกแล้ว หลับไรบ่อย เราจะทำให้เห็นรองเท้านะ
น้องมอคค่าบอกว่า ฉันดูหอยแกมานานแล้วเนี่ย
คน โอเค น้องก็จะใส่รองเท้าแล้วเราก็จะไปหยิบกระเป๋าให้น้อง อะ ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนกระเป๋าพี่ใบบัวเอาไปใช้แล้วแหละ
แล้วก็ใส่ปึ๊บ
ใช้ข้าง
เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี้
ปึ๊บ เออน้อง เดี๋ยวจัดทรงน้องให้ดูโอเค ปึ๊บ ดูเหมือนกิ๊บจะใช้ได้ผลนะคะน้องผมไม่ยุ่งเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะน้องพบ
แบบนี้ค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม
นี่ค่ะกระเป๋าน้อง มีอะไรอยู่เนี่ย
กดกระดิ่งให้ด้วยนะ
เปิดมาก็จะไม่มีอะไรเลย
บ๊ายบา
อย่างที่ใส่เข้าไปอย่างแรกเลย
ย คลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอลุ้นกันเลยนะคะใบ้ให้ว่าเกี่ยวกับเกมผ
ของนะคะ กลางวัน ลูกกินล่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ
ี บ๊ายบาย
ต่อ